ซอฟเพิ่งไปเจอวิธีการพับถุงแบบใหม่มา เราหมดยุคก้อนสามเหลี่ยมแล้ว เขาไปเจอแบบใหม่มาคือการพับถุงให้มันเป็นแบบ mini bag จะมาลองทำตามนะคะ ต้องเอาถุงพับครึ่งหนึ่งขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาหูพับลงมาว่าแต่หูของถุงนี้มันสั้นอ่ะอุ้ยเนี่ยเห็นป้าของเรามันมันเตี้ย ไม่ได้ฉันต้องอีกสักครึ่งหนึ่งจะเป็นโคตรกระเป๋าจิ๋วอะแล้วก็พับลงมา พับไป ปึ้ง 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 เฮ้ย เริ่มมาว่ะเริ่มมา เสร็จแล้วก็พับครึ่งหนึ่งของ ฉันจะเหลือกระเป๋าอะไรกระเป๋ารถเมล์ละทรงตอนนี้ฉันดูไม่เป็น mini bag แล้ว อ่าแล้วก็สอดแบบนี้ดึงเกือบจะแน่นแต่แน่นไม่สุด ให้ตรงนี้มันยังเป็นหู ใบนี้จับลงมาอย่างเงี้ยหรอ <laughs> แล้วก็ปึ๊บ แล้วเราก็คล้องทำไมฉันดูเหมือนสัมภาระหนีน้ำท่วมมากเลยฉัน still แบบ mini bag ไหมคะ ด้านหลังก็คืออพยพ <laughs> เราว่ามันจะน่ารักมากถ้าแบบถุงมันเป็นสีสีซอฟก็เลยลองเอาเวอร์ชั่นสีใสๆมาด้วยนะคะ เรามาลองกันนะ สมมุติเราทำตามเขาเลยไหมอ่า ครึ่งและครึ่งอย่างนี้เลย เนี่ยทำไมในถุงเขาในถุงคืออะไรในคลิปเขาแบบหูเนี่ยเวลาพับลงมาแล้วมันเหลืออีกตั้งเยอะ อันนี้มันไม่เหลือ เออ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ แต่ส่งออกมา เธอก็ดูใช้ได้นะ mini bag แบบ crystal clear นะคะ โอ้ยน่ารัก ก็ถือว่าซอฟทำได้อยู่นะ ได้ปะเลิศ